สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตดีๆของดิว อริสรา in USA ขอบายบายเมืองไทยแพ็คกระเป๋าควงคู่บินลัดฟ้าจัดทริปเติมความหวานไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับคู่รักนางร้ายหน้าสวยดิว อริสราทองบริสุทธิ์กับหวานใจไฮโซหนุ่มเซบาสเตียนลีที่ก่อนหน้านี้เจอมรสุมดราม่าประดังแต่ทั้งคู่ก็ยังประคับประคองฝ่าฟันมาได้แถมดีกรีความสวีทพุ่งปรี๊ดขึ้นเรื่อยๆโดยสาวดิวได้โพสต์ภาพตนเองขณะนั่งอยู่บนชั้นบินสุดหรูผ่านไอจีส่วนตัวระบุข้อความว่า I'm a big big girl in a big big world นอกจากนี้ใน IG Story ของสาวดิวกับแฟนหนุ่มยังได้อวดโมเมนต์สุดหวานระหว่างการเดินทางให้ได้ชมกันอีกด้วยก่อนที่ต่อมาทั้งคู่จะเช็คอินว่าถึงเมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยโดยเซบาสเตียนโพสต์ IG Story เผยให้เห็นบรรยากาศสวยๆส่วนสาวดิวโพสต์ทั้งใน IG และ IG Story มาทั้งหมดทั้งภาพและบรรยายรวมทั้งคลิปวิดีโอตอนเดินควงคู่ชมวิวในเมืองแถมยังจับมือเผยให้เห็นถึงความหวานแบบเต็มๆท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆรวมถึงคนในวงการบันเทิงที่ต่างบอกว่าอยากไปบางก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวส่วนสาวดิวเองก็ได้ตอบเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าใน3เดือนที่ไม่อยู่ไทยเชื่อเดี๋ยวเพื่อนก็จะตามมาด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ